T-50 เครื่องบินเร็วเหนือเสียงที่เกาหลีผลิตนั้นทำจากผ้า เครื่องบินเร็วเหนือเสียง ความฝันที่สูงที่สุดของคนเราคือการเดินทางด้วยความเร็วที่ไม่จำกัด รู้ไหมครับว่าเกาหลีก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีเทคโนโลยีสร้างเครื่องบินเร็วเหนือเสียงด้วย แต่กลับมีข้อมูลบอกว่าส่วนหนึ่งของปีกทำมาจากผ้าครับ เครื่องบินที่ทำมาจากผ้าคล้ายๆพรหมวิเศษของอลาดินจะบินได้ไหมนะ เราเดินทางไปโรงงานประกอบเครื่องบินแห่งเดียวในเกาหลี ซึ่งตั้งอยู่ที่ชาชอนเพื่อดูผ้าที่ว่านี้กัน ท่านผู้ชมครับ นี่คือ T-50 เครื่องบินเร็วเหนือเสียงสำหรับซ้อมรบระดับสูง ที่สร้างโดยเทคโนโลยีเกาหลีทั้งหมดลำแรกของโลกครับ ความเร็วสูงสุด 1.5 มัค ด้วยความเร็วนี้สามารถบินได้ 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว รู้สึกถึงความว่องไวและความแข็งแรงของมันไหมครับ เครื่องบินซ้อมรบระดับสูง T-50 นี้ เป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงลำเดียวที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลกตั้งแต่เริ่มสร้าง ชื่อโปรเจกต์คือ Golden Eagle ว่าแต่หางของเจ้า T-50 ที่มีจิตวิญญาณของนกอินทรีนี้ทำจากผ้าเหรอ เป็นผ้าจริงๆเหรอครับ
ครับเป็นความจริงครับ หางของT-50 เครื่องบินเร็วเหนือเสียงสำหรับซ้อมรบลำแรกของโลกนี้ทำจากผ้าครับ
หางเครื่องบินที่ใช้ปรับความสมดุลของลำตัวเครื่องบินทำจากผ้าเหรอ เอ๊ะฟังจากเสียงเคาะที่ฟังดูเหมือนเหล็กแล้วไม่รู้สึกถึงความเป็นผ้าเลยครับ ขอถามอีกครั้งนะครับ มันยังไงกันแน่ครับ มันทำจากผ้าจริงๆเหรอครับ
ทำจากผ้าจริงๆครับภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นโลหะผสมอลูมิเนียมแต่จริงๆเป็นผ้าแบบนี้ซ้อนกันอยู่หลายสิบชั้นครับ
ผ้านี้ซ้อนกันอยู่เหรอครับเนี่ย งั้นเรามาดูกันก่อนว่ามันคือผ้าอะไรครับ ผ้ายับยับที่มีผิวเป็นเงามันนี้ดูๆไปแล้วก็เหมือนถุงปุ๋ยอยู่เหมือนกัน แถมตัวมันเองยังดูแข็งกระด้างอีกด้วยนะครับ ผ้านี้เป็นเส้นใยคาร์บอนที่ทำขึ้นมาจากเส้นใยอินทรีย์ มันถูกอัดกาวเอาไว้จึงมีลักษณะแข็งอย่างที่เห็น ดูจากการที่สามารถตัดและเย็บได้แล้วมันคือผ้าจริงๆครับ หางเครื่องบินที่ทำจากผ้าซ้อนๆกันแต่ดูๆไปแล้วก็เห็นว่ามีร่องรอยอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เราเข้าไปดูภายในโรงประกอบเครื่องบินกันก่อนดีกว่าครับ โรงงานประกอบเครื่องบินที่แสนไฮเทคและยุ่งยากซับซ้อน ว่าแต่ผ้าที่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันนะ สตันแมนวิ่งไปทางโน้นทีทางนี้ที โอ้อยู่นี่เองครับ ม้วนผ้ากลมๆเจอแล้วครับ แล้วผ้าเหล่านี้จะเป็นเครื่องบินได้อย่างไร ก่อนอื่นจะต้องกางผ้าที่ม้วนอยู่ออกมาเตรียมเอาไว้ ดูๆไปแล้วเหมือนอยู่ในโรงงานทำเสื้อผ้าเลยนะครับ ตอนนี้ผ้าเส้นใยคาร์บอนถูกตัดเป็นรูปหางเครื่องบินแล้วครับ จากนั้น ก็นำผ้าหลายๆผืนมาซ้อนกันแล้วนำไปเข้าเครื่องที่เรียกว่าออโตเคลฟ เครื่องนี้ใช้หลักการเดียวกับหม้อความดันครับ มันจะปล่อยอุณหภูมิและความดันสูงประมาณ200องศาออกมา กระบวนการนี้จะทำให้ผ้าหลายๆผืนที่ซ้อนกันอยู่ถูกอัดและบางลง แล้วผ้าจะแปลงร่างเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ผ้าที่ดูเหมือนจะทำเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเสื้อผ้าแล้ว กลับดูแข็งแรงเหมือนกับแผ่นเหล็กหนา แต่ก็ยังเห็นร่องรอยการทับซ้อนกันอยู่ เส้นใยคาร์บอนที่แข็งขึ้นจนสามารถใช้ทำเป็นเครื่องบินได้นี้จะแตกต่างจากวัตถุดิบที่เป็นโลหะทั่วไปยังไงบ้าง อย่างแรกความหนาของเส้นใยคาร์บอนที่ผ่านกระบวนการแล้วเมื่อเทียบกับแผ่นเหล็กขนาดเท่ากันที่หนา1เซนติเมตรและหนักประมาณ 1.4 กิโลกรัมแล้วแผ่นผ้าอัดจะหนัก 1.2 กิโลกรัมพอๆกับแผ่นเหล็กแต่บางเพียง1มิลลิเมตรเท่านั้น แม้น้ำหนักจะใกล้เคียงกันแต่ว่าบางกว่ากันเป็น10เท่า ฉะนั้น แผ่นเส้นใยคาร์บอนจะเบากว่ามากครับ
การใช้ผ้าแบบนี้จะช่วยลดน้ำหนักของเครื่องบินทำให้เครื่องบินบินไปได้ไกลกว่าบรรทุกอาวุธได้มากกว่าการประยุกต์ใช้วัตถุดิบใหม่ในการสร้างเครื่องบินนี้ถือเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งในการสร้างเครื่องบินนะครับ
เราได้เตรียมเอาไว้แล้วครับ เราสงสัยว่าแผ่นเส้นใยคาร์บอนที่บางแต่แข็งแกร่งนี้ จะสามารถเอาชนะนักเทควันโดจอมทำลายเหล่านี้ได้หรือไม่ คิดว่าจะทำลายมันได้ไหมครับ
แม้จะเป็นผ้าที่ซ้อนกันหลายชั้นแต่ก็น่าจะฉีกขาดง่ายนะครับ
การประลองฟันแผ่นเส้นใยที่แสนมั่นใจ โอ้โหเจ็บจนทำหน้าไม่ถูกเลยครับ
โอ้ยเจ็บจริงๆ
งั้นเราลองใช้แรงจัดการมันดู
ตายตายตาย
สำหรับนักกล้ามที่บึกบึนอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหา ทุบได้
ตาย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 
มันจะแตกหรือไม่ แม้ว่าจะทุบลงไปเต็มแรงอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ดูเหมือนมันจะยังไม่พอ
แรงยังไม่ถึง โอ้โห
แม่
อีกแล้ว
สุดยอดพี่
ใจ
งั้นลองใช้ไฟดูจะเป็นยังไงบ้าง เพราะมันเกิดมาจากคาร์บอนทำให้เจ้าเส้นใยคาร์บอนนี้ทนความร้อนได้ถึง 2,000 องศา คราวนี้ก็ยังทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี T-50 ที่เกิดจากเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ใหม่ๆและวัตถุดิบที่ก้าวหน้าที่สุด มันเป็นฝีมือของนักวิจัยพันกว่าคนที่ต้องทำงานอย่างลืมวันลืมคืนมากว่า 8 ปีเต็มๆความฝันที่จะพุ่งเครื่องบินกระดาษลำเล็กๆไปบนท้องฟ้า กลายเป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงสำหรับซ้อมรบลำแรกของโลก ปัจจุบันที่มีความฝันถึงอนาคตไปพร้อมกับความพยายาม จะสร้างวันพรุ่งนี้ของเรา